โบคะสอบถามหน่อยค่ะพอดีช่วงนี้น้องฟันกำลังขึ้นและกำลังหัดเดินแล้วน้องไม่ยอมกินนมมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็ก TikTok โบ Nurse Kids ไลน์ โอ เอ Nurse Kids กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลยสวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะในกรณีที่ลูกของคุณแม่นะคะไม่ยอมกินนมหรือกินนมลดน้อยลงนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าลูกของคุณแม่นะคะฟันกำลังจะขึ้นนั่นเองนะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะฟันของเด็กนะคะที่เป็นฟันน้ำนมเนาะจะขึ้นนะคะเร็วช้าแตกต่างกันนะคะบางคนจะขึ้นตั้งแต่สี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนแล้วแต่นะคะแต่ว่าฟันของลูกนะคะจะขึ้นช้าสุดได้เมื่อไหร่นะคะนั่นก็คือประมาณปีหกเดือนถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของคุณแม่นะคะอายุปีหกเดือนแล้วฟันยังไม่ขึ้นสักซี่เลยในกรณีแบบนี้นะคะก็พาลูกนะคะไปปรึกษากับหมอฟันเด็กนะเพื่อประเมินว่าเอ๊ะมีความผิดปกติอะไรตรงไหนหรือเปล่านะคะเนาะทีนี้ย้อนกลับมานะคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะว่าอาการแบบนี้ค่ะบ่งบอกว่าฟันของลูกเราค่ะกำลังจะขึ้นนะคะคือเรานะคะจะเจอว่าลูกนะมีน้ำลายคือไหลเยิ้มย้อยเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าคุณแม่นะคะเปิดปากลูกดูคุณแม่จะเจอว่าเอ่อเหงือกนะคะตรงฟันตำแหน่งที่ฟันมันจะกำลังจะงอกขึ้นนะคะจะเห็นเป็นแบบจุดสีขาวๆซีดๆนะคะเนาะอ่าแล้วก็รอบๆเหงือกนะคะอาจจะมีอาการแบบแดงๆนิดหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ลูกก็จะมีความที่แบบไม่สุขสบายตัวนะคะมีความแบบว่าร้องไห้งอแงกินนมน้อยลงกินข้าวน้อยลงนะคะแล้วก็อาจจะมีความที่แบบมีไข้ต่ำๆอะไรพวกนี้นะคะได้หรือว่าเวลาที่นอนเนี่ยอาจจะเจอว่านอนหลับไม่สนิทนอนๆอยู่ก็ก็ตื่นขึ้นมาร้องไห้เพราะว่าไม่สุขสบายเจ็บฟันปวดฟันปวดเหงือกนะคะตรงบริเวณตำแหน่งที่ฟันจะขึ้นนั่นเองนะคะเนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งในอาการที่อาจจะเจอได้ก็คือว่าลูกคุณแม่นะคะกินนมน้อยลงเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเจ็บเหงือกคันเหงือกไม่สบายตัวตรงนี้นะคะก็เลยทำให้เขาค่ะกินนมน้อยลงหรือไม่ยอมกินนมนั่นเองทีนี้แล้วคุณแม่นะคะจะดูแลลูกอย่างไรนั่นก็คือว่า ตรงนี้เองนะคะคุณแม่สามารถที่จะถ้าลูกเนาะมีอาการคือแบบมีไข้นะคะต่ำๆนะคะหรือว่ามีความที่แบบไม่สุขสบายตัวนะคะร้องไห้งอแงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะในกรณีนี้คุณแม่สามารถป้อนยาพาราตามน้ำหนักตัวนะคะเพื่อลดอาการปวดลดไข้ลูกได้สามารถป้อนยาพาราให้ลูกกินได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะเนาะแล้วก็เราอะค่ะจะลดอาการคันเหงือกของลูกนะคะได้โดยการที่ให้คุณแม่นะคะเอายางกัดนะไปแช่เย็นแล้วก็ให้ลูกกัดเพื่อลดอาการคันเหงือกนะหรือว่าคุณแม่ค่ะเอานมนะคะไปแช่ฟรีซนะคะแบบเย็นๆแข็งๆนะคะแล้วก็ให้ลูกกัดนะคะก็จะช่วยลดอาการคันเหงือกนะคะหรือว่าลดปวดลงได้หรือว่าคุณแม่นะคะเอาผลไม้นะคะมาใส่ตาข่ายที่ใส่ผลไม้นะคะแล้วก็มาให้ลูกกัดนะคะก็จะทุเลานะคะหรือว่าลดอาการเจ็บปวดคันเหงือกของลูกลงได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะอ่ะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองนะคะอาจจะมีน้ำลายไหลย้อยนะคะเนาะซึ่งตรงนี้น้ำลายที่แบบไหลย้อยนะคะอาจจะทำให้ผิวหนังนะคะตรงบริเวณรอบปากของลูกนะคะมีความที่แบบเป็นแบบผื่นแดงผดอะไรพวกนี้นะคะในช่วงตรงนี้เองคุณแม่ควรที่จะเอาผ้านะคะชุบน้ำนะคะเช็ดทำความสะอาดอยู่บ่อยครั้งนะคะแล้วก็ทาครีมนะคะเพื่อให้ รักษาความชุ่มชื้นตรงบริเวณผิวหนังเหล่านี้ลูกไว้นะคะเนาะอืมประมาณนั้นนะคะเนาะและทีนี้คือในส่วนของตรงนี้นะคะแล้วเมื่อไหร่อะคะที่จะต้องแบบพาลูกไปหาหมอคะแม่โบอ่ะในกรณีตรงนี้นะคะเวลาที่แบบฟันลูกนะคะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะเนาะแล้วคุณแม่คะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณตำแหน่งฟันที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะมีความที่แบบแดงอักเสบร่วมกับลูกนะคะมีไข้แล้วก็แบบงอแงนะคะกินนมกินข้าวไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะคิดถึงแบบว่าเอ้ยภาวะเหงือกอักเสบในกรณีหลังนี้นะคะคุณแม่ก็ควรที่จะพาลูกนะคะไปปรึกษากับหมอฟันเด็กค่ะอ่ะแม่โบตอบให้แล้วนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่ที่ถามคำถามนี้เข้ามานะคะแล้วก็หากคุณแม่นะคะเห็นว่ามีประโยชน์กดแชร์แบ่งปันไปให้กับคุณแม่ท่านอื่นด้วยหากมีคำถามนะคะสามารถพิมพ์ถามได้นะคะใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้นะคะแม่โบจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้หรือไปถามแม่โบหน้าไลฟ์สดก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ